สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการปักชำค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญธร นาราสุวรรณเลขที่ยี่สิบเจ็ด
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปณิดาธรรมวงศ์เลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงมาเชลยมณีเลขที่สิบเก้าค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นเราจะนำดินเตรียมใส่ไว้ในกระถางนะคะ เพื่อให้ง่ายในการปักชำหรือเมื่อตัดกิ่งมาแล้วก็สามารถใส่ในกระถางได้เลยค่ะ พอเกลี่ยดินแล้วต่อไปก็จะเจาะรูนะคะ เพื่อให้กิ่งปักลงไปตรงนั้นค่ะหรือว่าเป็นการมาร์กจุดนั่นเอง ต้นที่เราจะมาปักชำกันในวันนี้ก็คือต้น mulberry นะคะ เราก็ต้องสังเกตกิ่งที่เราจะนำไปปักชำค่ะ การเลือกกิ่งนะคะ ก็ต้องเลือกกิ่งที่ไม่แก่และไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ แบบนี้คืออ่อนเกินไปนะคะ ขั้นตอนต่อมาเมื่อเราได้กิ่งที่เราจะนำไปปักชำแล้วนะคะ เราก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดได้เลยค่ะ เฉียงประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ เมื่อได้กิ่งที่นำมาปักชำแล้วนะคะ เราก็เอาส่วนเกินออกไปได้เลยค่ะ เช่นใบหรือว่าลูกผลไม้ที่ติดมานะคะ หรือว่าถ้าเกิดกิ่งยาวเกินไปก็สามารถตัดยอดออกไปได้เลยค่ะ พอเราได้กิ่งที่จะนำมาปักชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปักลงไปในกระถางที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ถมดินกลบเพิ่มอีกเล็กน้อยค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็สามารถรดน้ำได้เลยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการปักชำแล้วค่ะ